สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง mootang นะคะ วันนี้เราก็จะไปฉีด Pfizer กันที่มสวนี่ เย้ในที่สุดก็ได้ฉีดแล้วนะคะทุกคน ก็จะไปเจอเพื่อนเพื่อนด้วย ทุกคน แอล แอลไม่ไหวแล้วอะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยินดี มีปัญหาแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้เราก็กำลังรอโอมนะคะทุกคน โอมจะมาถึงทันฉีดหรือเปล่า ไม่รู้เลย เรากำลังจะไป
วันนี้รับบทเป็นผัวทิพย์ทุกคนไม่มีใครคิดว่ากูเป็นผู้หญิงสักคนเลยงงมาก
เราจะไป ไปไหนวะเซเว่น
ไปไม่เราจะไปสตาร์บัค
ไปสตาร์บัคก็ดีว่ะไปฉีด ไม่ได้ไปซื้อสตาร์บัคไปฉีด แล้วเราก็จะไปรอฉีด ก็จะไปเจอ น้องๆม.4 กันนะคะทุกคน
คนโคตรเยอะเลยน้องกูบอกว่าให้ชวนคุยกับมึงจะพูดอะไรออก
สวัสดี แอล
โอเคเนี่ย สวัสดีค่ะตอนนี้เรา อยู่กับพี่แตงโม mootang แมงโตโมโตโมตู
ครบยัง
ยัง
อ๋อ แล้วอันนี้เป็นน้องในเอกแล้วนะคะ
ชื่อ
ครบยัง
ค่ะ
ชื่ออาร์ตครับ
โฟกัสค่ะ
ชื่อเอ็ดครับ
อะไรครับชื่ออะไรครับ เบกับนบ
ชื่อโทนี่ครับ
นบกำลังต่อแถวส่วนเบกำลังมา
เหรอ มีอะไรฝากไหมคะ
ก็ฝากติดตามครับเบให้สร้างนะครับผม BAHI
HAISRANG พี่ต้องบอกขึ้นตัวไอด้วยนะ
ได้
ครับผม
โอเคค่ะ เราก็จะทิ้งน้องไปแล้วนะคะ เพราะเราจะไปนั่งพักข้างบน
แล้วลงมาหาพี่อะ
ไปข้างบนกันไปข้างบน แถววัคซีนยาวมากทุกคนเราก็เลยมา
โอการใจยิ่งนะ
มากูกูชิคเก้น ก็คือตอนนี้ เที่ยงครึ่งนะคะทุกคน มันไม่เห็นอะ
น้องมา8:30มันได้เกือบ9 โมง
เรามากินกูกูชิคเก้น ตอนแรกจะกินอะไรนะน้ำอัดลมเนี่ยแต่ว่า เขาให้งด เราค่อยไปเจอกันในแถวนะคะ แถวยาวมาก
ทำไมโรงเรียนถึงไม่นัด
เรากำลังรีบไป
ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นของความเร่งรีบอะงง
เรากำลังรีบไปแล้วต่อแถว
ฝนตกเองดูแว่นดูแว่นอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่เคยไม่สายเลย ไปโรงเรียนก็สาย ฉีดวัคซีนก็ยังสาย ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ก็คือไปฉีดมา ประทับใจที่สุดก็คือปัตเตอร์ยาน่ารักมาก ค่ะก็ จบ vlog วันนี้นะคะ ก็เป็น vlog สั้นๆ ไปฉีด Pfizer ที่มสวนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ